วันนี้มา จะได้หุ้นเยอะแยะเลย ถือเป็นโอกาสเอ็กซเรย์หุ้นในพอร์ตเราไปด้วยว่ามันแพงมันถูกนะครับ วันนี้จะมาเน้นเรื่องแพงเรื่องถูก คือสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ ในช่วงนี้นับจากนี้ไป 16 ถึง 18 เดือนเนี่ย ถ้าใครจะลงทุนเนี่ย สิ่งที่จะต้องลงทุนคือต้องซื้อของถูก เพราะว่าจาก 12 16 18 เดือนเนี่ย ต่อไปเนี้ยนะฮะ มันจะมีความผันผวนตลอด up and down up and down เป็นไปตามทฤษฎีเวลาเกิดเงินเฟ้อมากเนี่ย หุ้นมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะครับ อย่างดาวโจนส์ใช่ไหมตกมา 7 วันเอามาคืนขึ้น ก็โอเคก็พอสมควรแล้วเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาอีก อย่างนี้มันเป็นไปตาม ทฤษฎีนะครับ โอเค ตอนนี้วันนี้มาเนี่ยก็จะให้พวกเราเนี่ยเข้าใจมากขึ้น คือจะโฟกัสว่า ไอ้หุ้นที่จะคัดมาเนี่ยนะ ผมคัดจากเซ็ต50เนี่ยประมาณ100ตัวก่อน แล้วก็ down ลงมาเหลือ 30 ตัว แล้วก็ down ลงมาเหลือ9เอ้ย11 ตัว แล้วก็ down ลงมาเหลือ 1 ตัว เหลือ 1 ตัวไหนเนี่ยเราลองดูนะครับ ลองดูว่าตัวไหน โอกาสเนี่ยก็จะถือว่าโอกาสว่าเรา revise พอร์ตของเราว่า ซื้อห้องหุ้นถูกก็แพง แต่ว่าผมจะโฟกัส ที่คัดเลือกมาเนี่ยก็ใช้ Magic Formula ของเบนจามินเกรแฮม ซึ่งเดี๋ยวผมจะ convince คุณก็คือว่าจะเอาพอร์ตของวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยมาให้ดูเลย ซึ่งวอร์เรนบัฟเฟตเขาก็ยังถือเบนจามินเกรแฮมซึ่ง เป็นติวเตอร์เขาเก่านะครับ สูตรเขาเนี่ยถูกปรับมาตลอดถึงแม้มันจะเก่า 3-40 ปี แต่ว่ามันใช้ได้ผล พอดีที่ผมมาถ่ายทอดเนี่ยก็หมายความว่า ก็จะเป็นมุมมองของเป็นอดีตผู้จัดการเก่า ผู้จัดการใหญ่เก่านะครับ ระดับ global นะครับทำงานระดับโลกอะไรเงี้ย regional deal กับพวกอเมริกันตลอด นั้นเราจะรู้นิสัยเขาตลอด เพราะฉะนั้นอเมริกันจะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรอย่างบริษัทจะทำอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ทำว่าเขา sixth sense นะ เขาจะมีทีม research ของเขาซึ่งคงจะจ้าง ส่วนใหญ่จะจ้างพวกสแตนฟอร์ดพวกดูดีๆอ่ะถ้าอยู่ไม่ดีไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาหรอกนะครับ พวกสแตนฟอร์ดพวกฮาร์วาร์ดพวกเนี้ยเป็นหลัก เป็นทีม research เป็นทีมวิเคราะห์อะไรเขาเงี้ยแล้วก็เขาใช้ judgment เขาที่เขามีประสบการณ์เนี่ยแล้วก็ make decision ซึ่งผมเคยอยู่ ในเหตุการณ์อย่างเงี้ย คือช่วงที่ ไปสัมภาษณ์เป็น country mayor เนี่ยเมื่อปี 1 2500 2005 ก็ไปอยู่ในทีมเขาเรียกว่าพอดีผู้จัดการ ใหญ่เนี่ยเขาเป็นชาวอินเดียแล้วก็ได้รับตำแหน่งเป็น VIP เบอร์2เลยนะครับ ไปอยู่ที่ ไฟเซอร์ที่นิวยอร์กเนี่ยแต่เขาไปในตำแหน่งเขาเรียก Relation เขาเรียกอะไรวะเรียก investment relation investment นะครับ IR Investment Relation Director นะครับ ก็ไปนั่งอยู่ในห้องเขาเขาก็บอกไอ้นี่ Stanford ไอ้นี่ Harvard ไอ้นี่ Stanford ลูกน้องเขา30-40 คน อยู่ดีหมดเลย แล้วเขามาเนี่ยเขาต้อง ดรแฮงค์เนี่ยคือ CEO เวลาหุ้นตกอ่ะมันก็โทรมาหาเขาเขาก็มี pressure แล้วเวลาเขาจะไปหาวอร์เรนบัฟเฟตอะไรเงี้ยเขาก็ทำเหมือนผู้แทนขายธรรมดาก็ต้องเตรียม literature เตรียมกระดาษเงี้ยแล้วไปบอกอนาคตเขา เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ดัง ๆ ที่คุณบอกดัง ๆ แล้วเก่งๆอะนะ เขาได้ information จากบริษัทโดยตรง แล้วพวกนี้ต้องบินใช้เฮลิคอปเตอร์บินไป ไปจอดที่สนามหน้าบ้านเขาแล้วก็ลงไปบีบ5 นาที 10 นาที ให้เขาฟังแล้วเขาก็ลงทุน นะครับ เพราะฉะนั้น ในนู้นไม่ใช่ว่าเขามานั่งคิดเองนะ บริษัทเนี่ยไปให้เขาและเขาก็ ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเหนือกว่าพวกเราเพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราอยู่เมืองไทยอ่ะผมส่วนตัวผมนะ ผมก็ก๊อปหมดอ่ะ ก๊อปเขาเลียนแบบเขาละไม่ต้องไปคิด เพราะว่าพวกนี้เขามีresearch นะครับ ก็เลยให้พวกเราทราบ ทีนี้ วันนี้จะพูดเนี่ยจะให้พวกคุณดูเนี่ยคือหมายว่า หุ้น ในเซ็ต50เนี่ยคัดมา100ตัว100กว่าตัว แล้วก็เหลืออย่างที่บอก 30 แล้วก็เหลือ11 ใน criteria ใน ไอ้ที่ผมให้มาเนี่ยก็เรียกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยแตกต่างกันออกไป คือชุดแรกเนี่ยจะเป็น growth สะสมนะ compound growth rate เนี่ย5ปี ก็คัดไปรอบแล้ว แล้วรอบที่2เนี่ยจาก 30 เหลือ 11 เนี่ย ใช้ compound growth rate เนี่ย10 ปี ทุกอย่าง 10 ปีหมด แล้วก็ใช้ แบบโมเดลของเบนจามินเกรแฮมซึ่งเดี๋ยวจะให้เราดูก่อน มันก็จะเหลือ 11 เหลือ 1 ซึ่งตรงเนี้ยสไลด์พวกเนี้ยเดี๋ยวผมให้คุณหมดนะฮะ เดี๋ยวเสร็จปั๊บ ส่งไป แล้วก็ใช้ไปไบเบิลในการที่คุณจะลงทุนต่อไปในอนาคตถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปปี 2 ปี มันพอได้นะครับ โอเค งั้น ผมจะ test ตัวเลขก่อนว่าคุณเห็นหรือเปล่านะ ข้างหลังเห็นไหม ถ้าไม่เห็นจะ เห็นไหมครับ ข้างหลังเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นนะเอาโอเคงั้นโอเค เห็นแล้วก็จบ โอเคแต่นี้ก่อนที่จะไป จะให้คุณดูตัวเลขมันเร็ว เวลาให้ดู หุ้นถูกหุ้นแพงอ่ะ คุณมีความรู้อยู่แล้ว คุณ เร็วอยู่แล้วแต่นี้เรามา fine-tune นิดหนึ่งเพื่อให้คุณมี hope ให้คุณมีความหวังว่า ในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรแต่นี้หลักการ ก็แชร์กันนะ หลักการถ้าคุณอยากจะ success ในการลงทุนหรือว่าไม่ใช่ success เขาเรียกว่าได้10เด้งได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องฟังข่าว ข่าวเป็นตัวแปรในการทำให้ราคาเปลี่ยนแปลงไป คนที่ได้insider ก็ได้เปรียบกว่าเรา หรือคนที่มีresearch ก็ได้เปรียบกว่าเรา เพราะฉะนั้น พวกนี้มันก็เกิดจากการฟังการตั้งใจฟัง 6-7 วันเพื่อจะ digest แต่อันเนี้ย report เนี่ยผมเขียนเดือน June นะผ่านมา 3-4 เดือน เพื่อที่รองรับที่กำลังจะเกิด เพราะฉะนั้นเอาไงกันแน่วะ เอาไงกันแน่ มันก็ต้อง research ก็คือ recession มา แต่ตอนนี้มันมาแล้วจริงแล้วใกล้จริง แต่นั้นมันยังเป็นแบบนักวิเคราะห์พูดไปพูดมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่นี้ผมสรุปมาอย่างนี้ เพื่อให้พวกเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลว่า ขายหมดขายหมดอย่างที่คุณทำกันบางทีคุณขายไปเลยเงี้ยมันไม่ใช่ไง นะครับ มันไม่ใช่ไปขายหมดอะไรเงี้ยยังพอมีความหวังอยู่ แต่สรุปว่าง่าย ๆว่าที่ผ่านมาในหุ้นมันปรับฐาน 30 เพราะนั้นตอนนี้ถ้าคุณติดลบ 30 แปลว่าธรรมดา เป็นธรรมดานะอย่าไปตกใจ เพราะว่าน้ำแข็งมันยุบลงมาเขาเรียก shrink market อ่ะมันยุบอ่ะมันยุบ เซียนยังไงก็ลงไปหมด เศรษฐีก็ติดลบหมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าไป blame ผู้จัดการกองทุนไป blame อะไรที่เขาแนะนำอ่ะเพราะว่าใครๆก็ทั่วโลกไปกันหมดนะครับแต่นี้สไลด์ที่จะให้คุณดูเนี่ยหมายความว่า คุณมีกำลังใจที่จะลงทุนต่อ เพราะว่าเหตุการณ์พวกนี้มันจะ recover นะครับ แต่นี้ผมก็วิเคราะห์มาแล้วว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่ ร้ายมันร้าย แต่ว่านักลงทุนเนี่ยพฤติกรรมนักลงทุนเนี่ยก็เป็นธรรมชาติ นักลงทุนสถาบันนะครับเขามีกติกาอย่างนี้ เขาต้องรักษาเงินที่ลงทุนให้ โดยการขายซื้อขาย fee เขาถูกไม่เหมือนเรา fee แพง เขาก็เล่นได้ตามอำเภอใจ แต่ว่า เวลาเขาขายออกไปแล้วเนี่ย เงินที่กลับมาหาเขาเนี่ยเขามีไทม์ไลน์นะ ที่เขาต้องเอาออกไปลงทุนใหม่ เช่น บางกองทุนเขียน 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือน2 week 7 week เขาต้องเอาเงินออกไปใหม่ เพราะนั้นมันก็เป็นที่มาผมบอกว่า หุ้นอย่างเงี้ยมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงคุณอย่าไปตกใจมัน นะแต่ rebound เงี้ยมันจะ rebound ไปทางขึ้นนะครับ แต่นี้ที่กำลังบอกว่า recession นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ให้คุณรู้ก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอะไรขณะนี้ถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็คือจีนกับญี่ปุ่นอยู่ข้างล่างนะครับ อเมริกาไทย ยกเว้นจีนกับญี่ปุ่นอยู่ข้างบนหมด จีนกับไทยอยู่ข้างล่าง จริงๆเนี่ยไดอะแกรมเนี่ยผมทำนานแล้ว แล้วมันสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์ ซึ่งสไลด์ให้คุณไปเนี่ย คุณก็ไป Copy ติดข้างขวา เพราะว่าสิ่งที่มันเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลย
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ก็คือหุ้นตก หุ้น tech ตกมากๆนะภาษียังมาไม่ถึงนะถ้าภาษีขึ้นก็หุ้นตก แต่ภาษียังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เงินไหลเข้าดอลลาร์แข็งบาทอ่อน ทองถ้าบาทอ่อนเนี่ยบาทอ่อนทองก็ขึ้น ตอนนี้บาทแข็งทองก็ตก อันเนี้ยมันเป็น research มันเป็นทฤษฎีผสมผสานกันนะว่ามันเป็นไปได้ ตอนนี้จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็คือ สองประเทศเนี่ยไม่ใช้มาตรการเข้มงวดทางการเงิน เขากำลังกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาทั้งจีนและก็ญี่ปุ่น เพราะนั้นเศรษฐกิจเขาแย่แล้วประชาชนก็ไม่มีกำลังซื้อ สินค้าก็ขายไม่ได้ลดราคา จีนอยู่ตรงนี้inflation เขาต่ำ นะครับเขาก็กระตุ้นอัดฉีดอัดฉีดเพื่อให้เกิด ตอนนี้ตัดฉากไปอเมริกา ก่อนที่มันจะเกิดวิกฤตเนี่ย นะครับ อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ทำให้โลกเนี่ย มีปัญหาคืออัด QE เข้ามา พิมพ์แบงก์ออกมา ใช้จ่ายแล้วแบงก์มันก็ไหลมา emerging market พอตอนนี้เรียกเงินกลับ ก็จะทำ QT tightening emerging market รวมทั้งเราก็ตก แต่ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ impact น้อยสุดนะ เพราะว่าฐานะการเงินของเราเนี่ยเข้มแข็ง นะครับ โอเค เพราะนั้น เราไปประเทศไทยที่ตรงนี้เราเสียหายน้อยสุดนักลงทุนนะครับผิดกับเวียดนามจีนเนี่ยเสียหายเยอะนะครับ ตอนนี้เขาใช้ 2 มาตรการก็จะมาตรการคลัง นะการคลังก็อเมริกาใช้ helicopter money ก็คือปล่อยเงิน ครอบครัวละ60,000ติดต่อกัน 5-6 เดือน ได้ผลนะครับโปรยพับเศรษฐกิจปึ๊บเลยเพราะใช้กันแหลกนะครับ สังคมอเมริกันเนี่ยไม่เก็บเงิน หารายได้เป็น week นะครับ ทุกอย่างทุกอย่างผ่อนกู้หมดนะครับ ไม่มีแบบประเทศไทยอะมีเงินก่อนแล้วก็ไปซื้อบ้านเขาผ่อนเลยเขาเป็นหนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ตกงานเขาซีเรียสมากนะครับตอนนี้มาตรการการเงินก็จำไว้ก็คือ QE ก็ผลิตออกมาไม่ต้องมีทองการันตีผลิตมาก็ทำให้โลกเนี่ย ปั่นป่วน เงินไหลไปไหน นักลงทุนก็เอาเงินมาที่ emerging market emerging market มันไม่ใช่ไทยแลนด์อย่างเดียวนะไม่ใช่พวกเราจีนนะ มันไปทางแอฟริกาเป็น North America ด้วย ประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับ ตอนนี้เงินสำรองเนี่ยเขาก็ลดเขาก็เพิ่มเลยนะ คือทำให้ ตอนกระตุ้นลดนะ แต่ตอนนี้เพิ่มแล้ว โอเค ตอนนี้มาเรื่องการคลังหนี้การเงินแล้วนะ พอปั๊บได้ผล ทีนี้ GDP เขาสูง ตุบตุบตุบเงินเฟ้อสูงสูงสูง เงินเฟ้อคุณบอกเอามาจากไหน เขาก็ไปเอาดัชนี3 3 4 ร้อยรายการเนี่ยมาคำนวณออกมา เป็น inflation ซึ่งตอนเนี้ย ทั่วโลกเขาตั้ง target ไว้ 2%ไทยก็ 2%นะครับ แต่ตอนนี้อเมริกามันขึ้นไป 9 ลงมา 8.5 8.3 พี่ไทยเราก็ 5 7 นะครับ ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ธนาคารกลางก็คือมีทางร้อนแรงคือขึ้นดอกเบี้ยอย่างที่พวกเราได้ยิน การขึ้นดอกเบี้ยเขามี 2 วิธีมาตรการการคลังก็คือ 1 เข้มงวดนะ 2ขึ้นดอก นี่มาตรการก็หมายว่าเข้มงวดในการใช้จ่าย แต่ว่าได้กันก็คือเข้มขึ้นดอกเบี้ยคุณรู้นะขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็คุณจะพูด QE tapering โอเคทยอยหยุดซื้อผ่านไปแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ QT tightening ก็คือหมายความว่า เขาเอา QE ใช่ไหมเอาพันธบัตรไปซื้อพันธบัตรในตลาดซื้อเข้ามา แล้วตอนนี้เขาปล่อยมันหมดอายุ แล้วเขาไม่ต่อเพิ่ม งั้นพันธบัตรก็จะมาตายอยู่ในธนาคารกลาง ดูดเงินออกมา ซื้อเพิ่มซื้อดูดเข้ามา ดูดเงินซับเงินเข้ามาอยู่ในธนาคาร พอเงินแห้ง cash flow ไม่มีกิจการก็มีปัญหาทีนี้ผลตรงนี้ฮะ ตรงเนี้ย อันนี้คุณทำไว้ได้เลย เดี๋ยวไว้รอช่วงเขาก็ตุ้นเศรษฐกิจมันก็จะเป็นทางข้างล่าง แต่ตอนนี้คือพอดอกเบี้ยขึ้นผลกระทบคือ 1 หุ้นตกปรับฐาน 2 หุ้น tech ตกอย่างแรง เพราะว่าหุ้น tech เนี่ยกู้เงินมาทำ R&D ภาษียังไม่ได้ขึ้นไม่กล้าขึ้น เงินไหลเงินไหลเข้า เงินเข้าขอไข่เข้าเข้าก็ดอลลาร์แข็ง ดอลลาร์แข็ง ดอลลาร์แข็งเนี่ยทองเนี่ยก็จะตก นะครับตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยดอลลาร์ออกออกคืออ่อนอ่อนปั๊บ ทองเราก็ขึ้น สลับไปสลับมานะครับ จำง่ายๆนะครับอันนี้ ตอนนี้สิ่งนี้จะทำให้คุณชัดขึ้น คือตอนผมทำไดอะแกรมเนี่ยผมมันไหลเละแน่เพราะว่า มันพุ่ง เงิน inflation เนี่ยมากที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปี 4 decade 4 ศตวรรษ 8.3 9.1 3 8.7 ล่าสุด 8.5 เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้5 2พอมันเริ่ม เขาเริ่ม ข่าวมันออกมาอย่างที่บอกข่าวเนี่ย นักลงทุนก็ไปตามข่าวอะจริงไม่จริง ฉันหนีฉันเข้าก่อน ถ้าดูแค่ไดอะแกรมเนี่ยผมก็ imagine แล้วสงสัยเหนื่อย โอเค มาตอนนี้มาถึงล่าสุดละ อ้าว ธนาคารบอกว่าเอาละนะ ฉันจะขึ้นดอกเบี้ยละเอาขึ้น 0.5 ก่อน แล้วก็ 7.5 7.5 ล่าสุดเนี่ยออกมาละ 0.75 เดือนเนี้ย เดือนเนี้ย เดือนเนี้ยนะครับ จะขึ้นนะ 0.75 เป้าหมายคือ 3.5 ก็บวกกันละกันนะเนี่ย 2 3 แล้ว ก็ต้องไป 3.5 งั้น มันจะไปถึงปีหน้า เวลาขึ้นดอกเบี้ยที หุ้นมันก็ลงขึ้น ลงขึ้นอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหานะครับ QT นะครับ QT ก็เริ่มจูน 4.5 billion ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเดือนนี้เขาบอกจะ 9 9.5 billion คือซื้อเข้าซื้อเข้าหรือว่าถ้ามีอยู่ในคลังแล้วเนี่ยก็จะปล่อยตายไปนะครับ interest rate ก็เร่งไปอย่างนี้ ถ้าดูตามไดอะแกรมแล้วเนี่ย แต่ผลที่มันเกิดคือถ้า inflation สูง interest rate สูง stock correction ก็โอเค stock ก็ปรับละปรับน่าจะขึ้นก็ up and down ตามทฤษฎีคือถ้ามีเงินเฟ้อสูงไอ้ดอกเบี้ยขึ้น เงินเฟ้อสูงเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เราก็ต้องรอจังหวะนะครับ long term investment นะคุณต้องมาดูพื้นฐานตอนนี้ growth ต้องหลีกเลี่ยง แล้วพื้นฐานเนี่ยสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือต้องซื้อหุ้นที่ margin of safety ถ้าตามทฤษฎีของเกรแฮมคือต่ำกว่า 50%นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ความผันผวนของพอร์ตคุณลดน้อยลงนะครับตอนนี้ inflation rate high เนี่ยนะ GDP ติดลบติดต่อกัน 2 Q ตามทฤษฎีก็คือจะเข้าสู่ recession ในอเมริกา ตอนนี้เขารอหน่วยงานเหมือนสำนักงานหนึ่งคล้ายๆ กับกรมสถิติแห่งชาติอะไรเงี้ยหรือกระทรวงการคลังประกาศว่า GDP 2 2 2 Q ที่ติดลบเนี่ย officially ไหม officially มันเขาเรียกสู่ stagflation ก็คือ inflation สูงแต่ growth ต่ำตัดกันนะครับ เพราะนั้นเข้าสู่เป็นเทรนที่จะทำให้เกิด recession ซึ่งตอนนี้ตอนแรกเป็น mild ตอนนี้ยังเป็น moderate recession ซึ่งใน Q ต่อไปถ้าเป็นเขา expect ว่ามันอาจจะเป็น mild recession หรือเป็น strong recession เพราะนั้นตอนนี้พวกกองทุนต่างๆเนี่ยก็ขายหุ้น ปรับพอร์ตโดยการทำกำไรเอาเงินมาเนี่ยมาซื้อตราสารและหนี้ระยะสั้นนะครับซึ่งเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ซึ่งรัฐบาลก็มีอยู่กองทุกชาติจะมีอยู่กองหนึ่งก็คือจะลิงก์กับ inflation นะครับ อันนี้คือไดแกรมนะ เดี๋ยวก็คุณเอาไปดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมที่จะทำเนี่ยเพื่อจะศึกษาว่าเฮ้ยเราจะไปทิศทางไหนไอ้ recession เนี่ยมันจริงไหม ก็อาจจะจริงนะ แต่ส่วนตัวผมรวบรวมมาเนี่ยก็หมายความว่ามันก็มีbalance กันอย่างตั้งอยู่ที่title อันเนี้ยว่าrecession เป็นลบ ไอ้ที่ตัว dilute recession เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ